หมดเอ้ยเร็วๆหน่อยน้องเอ้ยเขาเริ่มนับถอยหลังแล้วนะเร็ว
แป๊บหนึ่งพี่ตั้มน้องไม่พอมาหนีบเท่าไหร่มันก็ไม่สวยสักทีอะ
อืม อืมพอได้แล้วอายเขาพี่ว่า
นี่พี่ตั้มน้องจะบอกอะไรให้นะถ้าไม่หนีบให้มันเข้ารูปเนี่ยพี่จะยิ่งอายนะชุดมันไม่สวย
อืม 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 เหรอไม่เราซื้อมาทำไมอ่ะชุดใหญ่ๆพี่ไม่เข้าใจรู้แล้วล่ะตอนซื้อมาเนี่ยมดไม่ได้ลองใช่ไหมนี่แหละ
นี่พี่ตั้มไม่ใช่เลยน้องมีอะไรจะบอกอะน้องเนี่ยนะแอบไปรับจ็อบแหละเป็น
อืม อืม อืม
testimonial ลดน้ำหนักพี่ตั้มกินผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งนะพี่รู้ไหม2 อาทิตย์นะเอวน้องหายไป3
อืม อืม
นิ้วพี่
2 อาทิตย์
โอ้โหดีใจสุดๆมันเลิศมากอะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ2 อาทิตย์3 นิ้วเวอร์บ่มดเป็นไปได้ยังไงราคาคุย
จริงๆเนี่ยชุดใหญ่เลยอะ
ราคาคุยชัดๆพี่นะทั้ง burn ทั้ง firm นะทำทุกอย่างแล้วนะเป็นเดือนนะยังไม่ได้ขนาดนี้เลย
หรอ
นะเดี๋ยวพี่จะไปฟ้องพี่เชอรี่มดทานอะไรแปลกๆแล้วใช่ปะ เดี๋ยวว่า
พี่ตั้มมันไม่แปลกเลยจะบอกให้
ไปทานอะไรอ่ะ
นี่พี่ตั้มมันชื่อซูเปอร์ ซิตริแมกซ์ค่ะ
โอ้โห ชื่อก็ยากจำก็ยากไม่เอาอ่ะเดี๋ยวพี่ไปถามพี่เชอรี่ดีกว่าพี่ไม่เคยรู้เรื่องเลย
นี่พี่หนูนะต่อให้พี่ไปถามพี่เชอรี่เลยรับรองพี่เชอรี่รู้จักแน่ๆแล้วก็ตอบพี่ตั้มได้ทุกคำถามเลยจริงๆนะเผลอๆเนี่ยนะพี่เชอรี่จะแนะนำให้พี่อะทานเพื่อลดพุงเลยนะ
อืม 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 โอ้โหงั้นถูกใจเลยถ้างั้นเดี๋ยวพี่ต้องพึ่งความรู้จากทีมงานเยอะๆแล้วนะพี่ก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าซูเปอร์ ซิตริแมกเนี่ยมันคืออะไร
งั้นไปชมดีกว่าค่ะ
เดี๋ยวชมกันครับ
ในยุคของการแข่งขัน อาหารที่ผลิตออกมาจะเน้นที่ความอร่อยมากกว่าเรื่องสุขภาพค่ะ ความเร่งรีบทำให้เรามีเวลาในการเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์น้อยลง ประชากรบนโลกจึงประสบปัญหาเรื่องน้ำหนักเกิน และโรคที่มีสาเหตุมาจากความอ้วนอันทุกข์ทรมาน เช่น โรคเบาหวาน โรคข้อ โรคหลอดเลือดหัวใจ บั่นทอนทั้งสุขภาพกายและสุขภาพใจ หากคุณรู้ว่าอ้วนก็ให้รีบลดค่ะ โดยหาวิธีง่ายๆที่มีให้เลือกอย่างหลากหลายค่ะ